เปิดคลิปกันด้วยเสียงรถยนต์จากริมถนนกันเลยนะครับวันนี้ เรากำลังจะเดินทางไปที่ภูกระดึงนะครับเป็นหมุดหมายแรกสำหรับเราในวันนี้นะครับ
นี่นะผัดไทย ผัดไทยกุ้งสดนะฮะ วันนี้เขาเบิ้ลนะฮะวันนี้ นี่นะ เต็มนะ มาแวะ กินกาแฟกันหน่อยนะฮะ ไป อ่าเป็นอเมน้ำผึ้งสองแก้วครับเย็นนะครับ อันนี้ของบูการ์ดนะฮะบูการ์ด แลกไปพัน อะไรนะพันสี่ร้อยคะแนนได้น้ำผึ้งหนึ่งขวดนะฮะแล้วก็กาแฟ ตอนนี้อยู่ที่ร้านเจ๊พิมนะครับแวะกินข้าว กลายเป็นร้าน signature ภูกระดึงไปแล้วนะฮะ เป็นข้าวแกงง่ายๆนะ นี่นะฮะ พานกเขาเดินเลยนะฮะเป็นที่พัก รีสอร์ทนี่บรรยากาศดีมากนะครับ นี่เรามากันสามสิบ สามสิบมกราคมหกเจ็ด เนี่ยผมพักสองหลังนี้นะ นี่คนหนึ่ง นะครับนี่เป็นบรรยากาศช่วงประมาณ ทุ่มประมาณหกโมงครึ่งนะฮะ ฟ้าก็เริ่มค่ำละ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ค่อนข้างร่มรื่น หมดเวลาไปเกือบหนึ่งวันในการเดินทางออกจากชลบุรีถึงที่พักนี้ก็ประมาณเกือบหนึ่งทุ่มครับบรรยากาศโดยรอบก็เงียบสงบดีนะครับผมก็ทำการเตรียมจัดของอุปกรณ์ต่างๆในการที่จะเดินทางในวันถัดไปและนอนพักผ่อนด้วยอากาศที่เย็นสบายเลยทีเดียว เป็นเช้าที่ตื่นเต้นจริงๆครับวันนี้เพราะเป็นวันที่ผมจะได้เดินขึ้นภูกระดึงเป็นครั้งแรกในวัย สี่สิบสอง แน่นอนว่าผมจัดกระเป๋ามาจากบ้านบ้างแล้วนะครับกับประสบการณ์การเดินป่าเล็กน้อยแต่ก็มากพอจะรู้ว่ากระเป๋าของเราเนี่ยไม่ควรจะมีน้ำหนักมากเกินไปนะฮะกระเป๋าของผมเนี่ยประเมินคร่าวๆน่าจะอยู่แค่ประมาณ สิบสอง กิโลสำหรับ สาม วัน สอง คืนโดยผมตั้งใจว่าจะไปเช่าเต็นท์และชุดเครื่องนอนข้างบนอุทยาน หลังจากที่เราได้นอนหลับพักผ่อนบนที่นอนนุ่มๆกันมาแล้วเราก็เตรียมจัดข้าวของไปถ่ายรูปแอคอาร์ตกันสักหน่อย ขึ้นมานะมาติดต่อตรงช่องนั้นช่องแรกเลยเพื่อเขาจะมีประกัน เราต้องซื้อประกันตรงนี้ก่อนคนละสิบบาทแค่นั้นเอง นะฮะ ก็คือมันจะเป็นการดูแลเวลาที่เรา เดินขึ้นไปเที่ยวข้างบนอุทยานนะเขาจะมีการดูแลด้วยประกันเนี่ยนะครับ แล้วก็มาต่อที่เรื่องเช่าเต็นท์ติดต่อค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะยื่นติดต่อบนเขาเลยนะคะ
ครับ ครับและนี้แต่ทีนี้ของเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาไม่ได้ลงทะเบียนอะไรมาก็ติดต่อด้านบนได้เลย
อ๋อเออมีเต็นท์มาเองไหมคะหรือว่ายังไง
มีครับมี
มีมาเองเนาะอ๋อเดี๋ยวจ่ายค่าพื้นที่ค่ะตรงนี้เลยแล้วก็ขึ้นได้เลย
แล้วของผมต้องจ่ายค่าพื้นที่ด้วยไหมครับไม่ต้องครับรวมมาแล้ว
ไม่ไม่ค่ะเช่าเต็นท์คือเขารวมมาแล้ว
อ๋อโอเค นี่ครับตอนที่มาหลังจากที่ติดต่อซื้อประกันเรียบร้อยเนี่ยเรามาติดต่อเรื่องเกี่ยวกับ พื้นที่ต่างๆนะฮะอันนี้เน้นย้ำนะครับว่าต้องใช้เงินสดนะครับ นะถ้าใครจองผ่านออนไลน์มาจะง่ายเลยนะครับติดต่อช่องหนึ่งส่วนถ้าใครยังไม่ได้ ติดต่ออะไรมามา walk in นะฮะก็ ช่องสอง สามเนี่ยนะครับแต่ต้องใช้เงินสดนะครับที่ช่องนี้เน้นย้ำเลยนะครับเพราะถ้าเกิดใครไม่ใช้เงินสด ต้องออกไปหามานะครับเพราะว่าเขาจะไม่มีบริการสแกนจ่าย นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องตาประทับนะครับในพาสปอร์ต เล่มพาสปอร์ตอุทยานนะครับ ที่ภูกระดึงเนี่ยเขาจะมีตาประทับสองแบบ ก็คือแบบแรกเนี่ยจะเป็นตาประทับอุทยานธรรมดาภูกระดึงนะฮะแต่ว่าอีกแบบนึงเนี่ย เขาจะเป็นตาประทับผู้พิชิตก็คือต้องไปประทับที่ด้านบนแต่เราสามารถประทับตาได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ โอเค นะฮะ
อ๋อได้สองตา
อ่าเดี๋ยวผมขอคอมนี้นะครับพี่
ใช่ค่ะ ตาปั๊มจะมีสองแบบจ้ะ ขยับมาอีกนิดนึง ถือไปปั๊มบนยอดเขาด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ ได้นะฮะ อ่า ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะฮะสำหรับที่นี่ภูกระดึง ก่อนนี้จะเขาจะมีกระเช้านะครับเพราะว่าแว่วๆมาว่า อีกไม่นานเขาน่าจะสร้างกระเช้าแล้วนะฮะ วันที่มานี่ก็เป็นวันสิ้นเดือนมกราคมพอดี เพื่อนร่วมชะตากรรมในวันนี้นะฮะ วันนี้ จำนวนคนก็ไม่เยอะมากนะครับไม่แออัดเป็นวันพุธนะครับ พี่ครับอันนี้ก็คือจอดรถไว้ข้างล่างแล้วก็เริ่มเดินขึ้นไปได้เลยใช่ไหมพี่
ครับผม
อ๋อได้ได้ขอบคุณมากเลยครับพี่
ต้องติดต่อที่พักก่อนนะครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับพี่
เรียบร้อยแล้วก็เอารถจอดไว้นี่ก็เดินไปนี่ตรงข้างหลังนี่อาคารลูกหาบตรงนั้นจะจ้างหาบไหม
อ๋อ เดินไปทางนี้นะพี่เนาะ อ่าไม่ได้จ้างพี่
ไม่ได้จ้างเอารีบๆหน่อยนะครับมันจะร้อนแล้ว
ได้ได้ขอบคุณมากครับพี่ ครับครับไป ตาดาน โอ้โหนี่นะฮะ <laughs> ให้ดูแบบมุมแบบร้อยแปดสิบองศานะครับ โอ้ กี่กี่กิโลนะฮะอันนี้กี่กิโลนะฮะ
สามสิบประมาณสามสิบสาม
ชั่งมาจากบ้านได้สามสิบสามโลนะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้คือถ่ายออกแล้วนะฮะจากเดิมนี้สามสิบห้า สามสิบแปดนะฮะ โอ้โหอุปกรณ์แบบจัดเต็มนะครับ ขึ้นภูกระดึงนะฮะส่วนผมนี่ใบนี้ประมาณแปดโลครับ รวมสองอันประมาณสัก ไม่ถึงสิบโล มีถุงกันน้ำนะฮะแล้วก็มีสัมภาระ ของผมไม่ได้ ไม่ได้เช่าเต็นท์นะครับ ไม่ไม่ได้แบกเต็นท์ขึ้นมานะครับเช่าเอา นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น อุปกรณ์อื่นๆครับก็ไม่ได้ใช้อะไร แค่นี้เลย นะครับ แค่นั้นเลย ไปครับ จุดสตาร์ทฮะ สามสิบห้าโลครับอันนี้ เรียกว่าเป็น hard man ตัวจริง ผมพร้อมที่จะผจญวิบากกรรมในการเดินขึ้นภูกระดึงกับน้ำหนักสามสิบห้าโลนะครับ ตัวผมเองนี่แค่ประมาณไม่ถึงสิบฮะประมาณสิบรวมๆแล้วน้ำด้วยสิบโล ไม่ถึงฮะ โอ้โห ไปแล้วครับนี่เป็น นาทีสำคัญนะครับการเดินป่า ครั้งแรกนะครับขึ้นภูกระดึงเลยนะฮะ โอ้โหเป็นไงฮะมีเก้าอี้มีเต็นท์นะครับถุงนอนชุดเครื่องนอน โตโต้นะครับ ครบเซตนะครับ นี่นะฮะ
วัดไปเลย
ความเตรียมพร้อมนะครับ นะ นะครับเป็นนาทีสำคัญนะครับกับการ ปล่อยตัวนะฮะ
สตาร์ทครับสตาร์ท
เก้าอี้อย่าไปโยนทิ้งกลางทางนะสัน <laughs> มันเป็นเหล็กเหรอเนี่ย จริงปวดขี้ว่ะ
เออขี้ก่อนนะ
แม่งมีกบอยู่ในชักโครก กบหรือเขียดหรืออะไร ดีนะแม่งไม่กัดตูดกู โทษนะโทษนะดูดกล้อง โอ้แม่งสยองเลย
โอ้ยเจ๊นั่น มันแทงอันนี้นก
จัดการเรื่องสัมภาระกันแล้วนะฮะ ใครไม่ไหวก็จ้างลูกหาบนะครับ เราก็เดินขึ้นไปเลย นะจุดเริ่มต้นแล้วนี่จุดสตาร์ทนะ ตอนนี้สันก็มีอีก เมื่อกี้แปดโลฮะ ก็เลยประมาณยี่ ยี่สิบห้าโลยี่สิบหกโล เยอะอยู่
อายุเป็นแถว
จัดไป ถ่ายรูปมาหน่อย สันจะไปไหว้ปะ
ใช่ปะ
ไหวปะนี่จะขึ้นเลย ยังไม่ได้พิชิตนะถ่ายรูปไว้ก่อน <laughs> หนึ่งสอง ไปลุยเลย บัตร
ทางนี้ครับตรงนี้ครับ
เฮ้ย เอามามามา
ลงชื่อฉัน
ครับผมขอบัตรด้วยนะครับบัตรค่าธรรมเนียม
บัตรบัตรนะพี่ บัตรอ๋อที่ตรงที่จอดรถนู่นเลยใช่ไหมฮะ
ครับด่านแรกเลย
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ มามา
อยู่ไหนรถอ่ะ
เป็นสีแบบนี้
อ๋อ
ที่ซื้อตรงทางเข้านู้น
อยู่ในรถเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอาพี่
เอาของไว้
มันใช้อะไรแทนได้ไหมพี่มันมีใบลงทะเบียนออนไลน์พอได้ไหมพี่ ตั๋ว หน้าอุทยานตั๋วผ่าน ลืมไว้ในไหนสักที่หนึ่งที่รถก็ไม่มี น่าจะอยู่ในกระเป๋า เลยกลับไป ทางขึ้นอุทยานพอดี ตอนนี้เราอยู่หลังแป ห้าจุดห้า กิโลวังกวางเก้ากิโล อ่ะเราต้องขึ้นไปวังกวางนะฮะตอนนี้อยู่กิโลเมตรที่ศูนย์ครับภูกระดึงครั้งแรกนะครับ ก็จะมีไม้ให้ยืมนะฮะอยู่ตรงทางขึ้นนะครับใครที่ไม่เตรียมไม้เท้าเทคกิ้งอย่างนี้มาก็ มาเลือกเอานะครับที่ทางขึ้น ใจสู้หรือเปล่า <laughs> สู้สู้ โอ้ย โอ้ โอ้ยตอนนี้ผมเดินมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ ซ้ำแรกนะฮะยังไม่ถึงเลย แหกครับตอนนี้โอ้พระเจ้าจอร์จมึงขึ้นมาทำอะไรวะ มึงมาเพื่อ <laughs> ซ้ำแหกคือซ้ำแรก โอ้โห กล้องถ่ายวิวไม่เห็นหน้าผมตอนนี้ ตาเหลือกตาลอยอะบอกอะ โอ้เหนื่อยชิบหายเลย โอ้ย ซ้ำแรกนะฮะ ตาเหลือกแล้วครับซ้ำแรก ร้อน ประโยคเท่ๆที่ บอกว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง มันใช้ไม่ได้ครับผมครับตอนนี้ผมทิ้งเพื่อน เป็นน้องที่มาด้วยกันนะฮะ ชายหนุ่มที่แบกเป้มาเกือบสามสิบโลกำลังตามหลังมาอยู่ พอได้อยู่ ครับ
พอเราเดินขึ้นมาถึงซำแรกนะครับเราจะพบกับร้านค้ามากมายที่มีทั้งอาหารเครื่องดื่มและของฝากสำหรับสายช้อปปิ้งก็อย่าเพิ่งไปวู่วามนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วของฝากเนี่ยเขาก็จะซื้อขาลงแต่ถ้าใครที่เตรียมเสื้อผ้ามาไม่พอก็จัดได้เลยครับตัดคลิปจากซำแรกผมก็เดินต่อมาอีกหกซำถึงหลังแปเกือบห้าโมงเย็นนับจากจุดเริ่มเดินก็หมดไปสี่ชั่วโมงกว่าๆถึงลานกลางเต็นท์วังกวางประมาณห้าโมงครึ่งครับ
เติมแล้วครับ มี เล่นอยู่
เขาภูกระดึง
เช้าวันถัดมาผมไม่ได้รีบตื่นความเหนื่อยล้าหายไปในคืนเดียวพอมีเรี่ยวมีแรงก็ไปลุยกันต่อเลยครับ
เห็นต่อ ไม่ครับไม่ครับตั้งมันกองแกงวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เดินดูไหม ไม่เดินดูป่ะ จักรยานวนไหมครับ ขาตั้งแม่งเสียว่ะ
การปั่นจักรยานเราจะปั่นเลาะไปตามริมหน้าผาฝั่งทิศตะวันตกของภูกระดึงนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่ผาลมสักระหว่างทางผมก็ได้แวะเก็บรูปสวยๆมาเพียบเลยครับ พอได้ชมพระอาทิตย์ตกดินกันไปแล้วนะครับเราก็จะปั่นจักรยานกลับที่พักกัน ซึ่งระหว่างทางเนี่ยฟ้าก็จะมืดลงเรื่อยๆแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เดินเท้าซึ่งมักจะมีตำนานเรื่องเล่าของการนับจำนวนคนอยู่นะฮะสำหรับส่วนตัวผมเองแล้วเหตุการณ์ทุกอย่างปกติราบรื่นดีนะครับสนุกสนานเฮฮามากแต่ต้องขอบอกเลยครับว่าบรรยากาศระหว่างทางช่วงที่ฟ้ามืดเนี่ยมันมีความน่าสะพรึงแต่ว่ามันก็สวยงามมากๆครับเพราะว่ามันเป็นความมืดที่มืดสนิทเห็นดวงดาวเห็นแสงของขอบฟ้าชัดเจนมากครับระหว่างทางก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยนำทางและคอยเช็คจำนวนคนอยู่เป็นระยะโดยเราจะกลับไปคืนจักรยานและเข้าสู่ที่พักช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ
ได้เวลานอนกันแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆนิดๆฝันดีนะครับ
ตอนนี้นะเวลาประมาณ อีกห้านาทีตีห้านะครับก็มารอ เจ้าที่อุทยานนะฮะเขาจะนำทางไปชมพระอาทิตย์ขึ้น ตีห้าตรงนะครับ นัดเจอกันที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว วันนี้บรรลุภารกิจนะครับ ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่ยอดเขาภูกระดึงอันนี้มาดีที่ ผานกแอ่นนะฮะที่ตอนเราขึ้นมาจะมี จุด ชมวิวตรงนี้นะฮะ
นะครับ สวยงามนะก็จะมีหนุ่มสาวนะครับที่เขายังมีเรี่ยวแรงมีกำลังที่จะเดินขึ้นเขานะฮะ เดินมา ใครที่ทำงานทำการนะครับได้ดูคลิปนี้ ถ้าคุณได้ออกมาเที่ยวแบบนี้นะมาเห็นของจริงมันสวยกว่าในภาพในคลิปวิดีโอมากมายก่ายกองเลย ที่เห็นข้างหน้านะครับเป็นเงามืดๆเนี่ยมันจะเป็น แนวภูเขาที่ซ้อนซ้อนกันอยู่หลายลูกเลยนะ ระหว่างทางเดินกลับนะจากที่เมื่อเช้าช่วงเช้ามืด ประมาณตีห้านะฮะก็เดินทางมา ดูพระอาทิตย์ขึ้นพอดูเสร็จแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงยี่สิบนาที เดินกลับ
หลังจบกิจกรรมเช้านี้ก็รีบกลับไปจัดของอาบน้ำแต่งตัวกินอาหารเช้าให้เต็มที่แล้วก็รีบเดินลงกันทันทีก่อนที่แดดจะร้อนจัดครับขาลงนี่ถือว่าสบายมากเพราะว่าผมใช้เวลากึ่งวิ่งกึ่งเดินลงไปไม่ถึงสองชั่วโมงก็ถึงด้านล่างสุดแล้วครับ แต่หลังจากลงภูกระดึงกันแล้วไหนๆก็มาทั้งทีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวเราจะไปพักร่างกายกันที่ตลาดเชียงคานสักหนึ่งคืนเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งลาวในวันถัดไปกันด้วยครับและในรอบนี้ก็คงต้องบายบายภูกระดึงไปก่อนนะครับ
อ่าดีอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้วันเสาร์ นะครับก็ มาที่ ด่านข้ามแดนเชียงเชียงคานนะครับจังหวัดเลย อันนี้ที่นี่เขาจะเป็นด่านชั่วคราวนะฮะแล้วก็ไปทำ หนังสือผ่านแดนมาก็ง่ายมากนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว นะครับแล้วก็ไปทำไปติดต่อที่ อำเภอก่อนนะฮะที่ว่าการอำเภอเขาจะมีสำนักงานซึ่งวันเสาร์นี้เขาก็เปิด นะครับ นี่มากันสองคนนะฮะ ใช้เวลาประมาณไม่ถึงห้านาทีนะครับแป๊บเดียวนะครับแล้วก็มา ที่ด่านกงสุล ด่านศุลกากรเชียงเชียงคานเพื่อที่จะมาขึ้นเรือข้ามแดนตรง ตรงจุดตรงนี้นะครับ เนี่ยพอเราไปยื่นเอกสารเสร็จนะครับเนี่ยเราก็มาขึ้นเรือ ที่ท่าเรือเขานะครับ เราก็ไปยื่นเอกสารให้เขาสแตมป์สแกนบาร์โค้ดสแกน คิว อาร์ โค้ดอะไรต่างๆนะฮะแล้วเราก็เดินมาขึ้นเรือตรงนี้เราไม่ต้องจ่ายเงินแล้วนะครับเราจ่ายแค่ค่าธรรมเนียมสิบบาท อันนี้ขึ้นลำนี้ได้เลยใช่ไหมครับลุง โอ้นั่งเลยตามสบาย สบายดีเจ้า
เออ ได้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  แต่ไปคนคนมาแล้วล่ะ เออ
มื้อนี้ค่อยสีย่าน ฝั่งลาว
เออ
ฝั่งสปป.ลาวเนี่ยดู
เออ
บ้านเฮือน ผู้คน สบายสบาย สวัสดีครับ สวัสดีเมียและ people ตอนนี้มาเดินอยู่ฝั่งลาวนะครับ เมืองอะไรยังไม่รู้เลย <laughs> เมืองอะไรวะสัน
ไม่รู้
เออเรายังไม่รู้ชื่อเมือง ข้ามมาเมื่อกี้สองร้อยแพงนะเขาบอกมาโลสองโลอ่ะ แต่ว่าก็ มาเดินเล่นก่อนไม่เป็นไรเรามาเดินมา ผจญวิบากกรรมก่อนตากแดด มาแม่งตอนเที่ยงเลย แต่อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ จริงๆนี่ถ้าเป็นบ้านเราเวลานี้นี่โอ้โหแม่งไหม้เลยนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนละ feel เลยเว้ยเชียงคานกับบ้านเขา แต่จริงๆพี่ชอบสไตล์นี้มากกว่าว่ะ มันดูน่าเที่ยวกว่า
มันดูเป็นวัฒนธรรมเขา
ดูวัด
แต่ก็ไม่เหมือนวัดไทยอะนะ
อืม
มองไกลๆก็คล้าย
ตรงนี้เป็นจุดที่เดินมานะ เป็นเมืองชนะคามนะครับ นี่ครับ ฝั่งลาว ก็จะมีวัดอะไรต่างๆตอนนี้ก็เดินมาถึง เขามีงานมะขามหวานนะครับที่ทางสปป.ลาวนะฮะ แต่ว่าเหมือนคนจะเยอะช่วงกลางคืนนะฮะตอนนี้เป็นกลางวันก็ไม่ค่อยมีคน อาทิตย์เดินไปก็ไม่ค่อยมีมีรถบัมป์น่าเล่นมาก แต่เขายังไม่เปิด ตอนนี้ก็เดินผ่านลัดเลาะไป ตามถนนเรื่อยเปื่อยกันเดินมาได้ประมาณสัก ประมาณสักสองกิโลกว่า
มันจะมีหลายหลายหลายแบบนะ น่าจะ
เดินไปก็ ร้องเพลง ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ตอนนี้เดินอยู่ถนนนะฮะเป็นถนนแบบลาดยาง ก็เดินไปเรื่อยตอนนี้เดินมาจากตรง จุดผ่านแดนประมาณสัก ห้ากิโลได้ห้าหกกิโล ประมาณห้าโลสี่ห้าโลก็เดินมาเรื่อยๆนะฮะก็อากาศบ้านเขามันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ตอนนี้เวลาเที่ยงสิบห้านาที ก็เดินได้นะฮะไม่เหมือนบ้านเราที่เหมือนกระทะทองแดงมันร้อนมาก ที่ฝั่งสปปเหมือนก็บอกไม่ถูกอากาศมันยังไม่ร้อนขนาดนั้นนะ เนี่ยเดินตอนเที่ยงเลยก็เดินชิวๆไป โอเค เป็นบรรยากาศ ก็ไม่แออัดนะครับเป็นเมือง คนเขาไม่ได้เยอะนะฮะอันนี้ก็จะมี การชุมชนอะไรต่างๆ เป็นโรงเรียนหรือเปล่า ระหว่างทางที่มานะครับก็มาเจอ สาวผู้โชคร้ายนะครับผู้ที่ไม่ชาร์จแบตมาให้เต็มนะครับ <laughs> เขาเลยต้องทำการเข็นนะฮะ จากยานพาหนะนะฮะแปรสภาพเป็นภาระทันทีนะครับ ฮัลโหล ต่อกันนะฮะหน้าอาจจะแดงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเดินตากแดด เดินจิบเบียร์ชิวๆไปหน่อยเพราะฝั่งไทยนี่บอกเลยว่าร้อนมากแต่ทางฝั่งสปป.ลาวเนี่ยเขามันก็ร้อนอะแต่ว่ามันก็เหมือนเหมือนสมัยที่แบบ ผมเรียนประถมอะเราก็วิ่งเตะบอลตอนแดดตอนเที่ยงๆได้เงี้ย เหมือนอย่างนั้นเลย คือมันร้อนแต่มันไม่ได้ร้อนถึงขั้นที่แบบ จะเป็นจะตายเหมือนฝั่งไทยฮะอุ๊ยระวังเราเดินมานะฮะ กูอัฟเตอร์นูนคุณทำอะไรอะ ไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรอยู่ในรังนะ <laughs> มันคงบอกว่ามึงอย่าเสือกกูเลยเดินต่อไปนะครับ เดินเที่ยวนะฮะบรรยากาศก็ชิวๆรถลาก็ไม่เยอะ ขยะหน่อย ไม่ไม่ทะเลาะกันนะ หมาแมวบางทีมันไม่มันไม่นี่อยู่แล้ว ไม่เล่นด้วยกัน นะหลังจากที่ไปเดินเตะเตะมาประมาณสักพักหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสองโมงนะครับ ก็เดินลงบันไดท่าเรือมาฮะ ชันยังกับเขาเหลียงซานนะครับ ลงเรือ เราจะข้ามกลับฝั่งไทยกันแล้วครับ ไปกิน ตำเส้นข้าวปุ้นนะฮะแซ่บหลายอีหลี หลังจากใช้พลังงานไปอย่างมากมาย ผมก็มาแวะจิบกาแฟที่ร้านน่ารักร้านหนึ่ง ก่อนจะขับรถกลับบ้านที่ชลบุรีอย่างสบายใจกันเลยทีเดียว แบบนี้แหละครับ บางช่วงก็เดินตากแดดร้อนๆ บางช่วงก็นั่งตากแอร์เย็นๆ บางทีก็มีอะไรที่มันหงุดหงิดใจบ้าง บางทีก็มีอะไรที่มันสบายใจปะปนกันไป ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีสุขหรอกครับ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในทริปนี้ เพราะกว่าจะหาเวลามาได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ ยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ